เกิดอะไรขึ้น จีนเลิกสนับสนุนพลังงานสะอาด เมื่อไม่นานมานี้ทางการของจีนได้ประกาศยกเลิกมาตรการอุดหนุนพลังงานสะอาดเนื่องจากการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในจีนล้นตลาด สวนทางกับความต้องการของผู้บริโภค ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนของจีนมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมาก เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากทางการของจีนมีมาตรการสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาด ในปัจจุบันเมื่อรวมปริมาณพลังงานหมุนเวียนของจีนในตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกำลังการผลิตไฟฟ้าในประเทศจีน ซึ่งมากกว่าพลังงานถ่านหินไปแล้ว โดยเป้าหมายในการผลิตพลังงานสะอาดของจีนที่กำหนดให้บรรลุเป้าหมายในปี สองพันสามสิบ จีนก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาก่อนกำหนดถึง หก ปี ด้วยเหตุนี้เองคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติของจีนนะคะ ร่วมกับสำนักงานบริหารพลังงานแห่งชาติจีนเนี่ยได้ออกมาประกาศลดการอุดหนุนโครงการพลังงานหมุนเวียนแล้วค่ะ ทางเยี่ยนชิงนักวิเคราะห์บริษัทที่ปรึกษาด้านปริมาณคาร์บอนนะคะ ได้กล่าวว่าเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยจีนมองด้านพลังงานหมุนเวียนในประเทศเพียงพอแล้วค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสนับสนุนอีกแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จีนก็ยังคงเฝ้าระวังไม่ให้ค่าไฟเพิ่มขึ้น จนกระทบถึงผู้ใช้ปลายทางค่ะ
YOLOGREENNEWS.